มัชฌิมา นราดิศร ผู้นำทางใหม่ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่มาจากเส้นทางที่ไม่ใช่เพียงเพราะความเป็นไปได้เท่านั้นแต่ยังมีความหมายและความสำคัญที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธออีกด้วย เริ่มจากวันนั้นที่เธอเพิ่งจะเรียนจบปริญญาโทจากออสเตรเลียและกำลังรอสัมภาษณ์เข้าทำงานที่การบินไทยที่เป็นองค์กรที่เธอต้องการทำงานเพราะชอบเรื่องของบริการลูกค้า แต่ในขณะที่เธอกำลังรอการสัมภาษณ์ท่านอาจารย์วันชัยผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมาดูพื้นที่การจัดตั้งมหาวิทยาลัยในเชียงรายและเจอกับคุณพ่อของมัชฌิมาที่เป็นนักปกครองอยู่ที่มหาดไทยท่านอาจารย์วันชัยได้ชวนให้มัชฌิมาเข้ามาเป็นผู้ประสานงานระหว่างทบวงมหาวิทยาลัยกับทางจังหวัดเชียงราย ตอนนั้นเธอคิดว่าจะทำงานไม่นานเพราะเป้าหมายของเธอคือการทำงานที่การบินไทยแต่ไปไปมาๆก็อยู่ไม่นานเท่าไหร่จนกระทั่งเธออยู่กับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงไป27 ปีแล้วอาจารย์มัชฌิมาบอกกับเราในรอยยิ้ม เธอเป็นพนักงานคนแรกของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่ได้รับรหัส 001 ตามด้วยปีพุทธศักราชเลข 2 ตัวหลังและลำดับของสำนักวิชาการซึ่งเธอไม่ได้เป็นอาจารย์ตอนนั้นเพราะเธอยังไม่อยากเรียนต่อแต่อยากทำงานสนุกๆแต่ท่านอาจารย์วันชัยได้เชิญเธอมาสอนนักศึกษาที่เป็นช่วงที่เธอเริ่มสนุกกับการสอนจนเธอได้เรียนต่อปริญญาเอกทางด้าน Post Harvest Pathology ที่ออสเตรเลียซึ่งเป็นช่วงชีวิตที่ไม่คาดคิดว่าจะนำไปสู่ผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัยในอนาคต แม้ว่าจะไม่ได้ทำงานการบินไทยตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ แต่ในระหว่างที่อยู่ในมหาวิทยาลัยการจองตั๋วเครื่องบินเป็นสิ่งที่เธอชอบทำจนกระทั่งวันนี้เธอยังชอบการบริหารจัดการอยู่เหมือนเดิมอาจารย์มัชฌิมาบอกเพิ่มเติม จากวันที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงยังเป็นเพียงพื้นดินสีแดงที่ปราศจากต้นไม้ร่มครึ้มจนกระทั่งมหาวิทยาลัยนี้เดินมาถึงการเป็นมหาวิทยาลัยดีที่สุดในไทยในปี 2025 ซึ่งเป็นความคาดหวังและความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของอาจารย์มัชฌิมา เธอคิดว่าจะเป็นเพียงหนึ่งในนั้นไม่ใช่อันดับหนึ่งแต่ทุกอย่างเกิดจากการที่เราสะสมมาเรื่อยๆจากนโยบายของท่านอาจารย์วันชัยที่ตัดสินใจอย่างรวดเร็วว่าเราจะสอนเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งทำให้นักศึกษาที่เข้ามาเรียนรุ่นแรกมีหลายคนที่กลับมาเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงหรือทำงานองค์กรระหว่างประเทศอาจารย์มัชฌิมากล่าวถึงศิษย์เก่าด้วยความภูมิใจ เธอคิดว่าจะอยู่ไม่นานแต่ท่านอาจารย์วันชัยได้ดึงมาเพื่อช่วยงานบริหารทำให้เธอได้ลองทำอะไรใหม่ๆทำให้เธอพูดคุยทำกิจกรรมกับนักศึกษามากขึ้นทำให้เธอรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่ทำงานอะไรก็ได้ขอให้ทำแล้วสนุกทำให้เธอมีความสุขในการทำงานและลืมไปว่าอยู่มาถึง27 ปีแล้ว อาจารย์มัชฌิมา นราดิศรพนักงานคนแรกและอธิการบดีคนล่าสุดของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกล่าวถึงความสุขและความสนุกที่เธอได้รับจากการทำงานทำให้เธอลืมเรื่องวันเวลาไปได้เลย เธอเป็นผู้นำทางใหม่ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่มาจากเส้นทางที่ไม่ใช่เพียงเพราะความเป็นไปได้เท่านั้นแต่ยังมีความหมายและความสำคัญที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธออีกด้วยทำให้เธอเป็นผู้บริหารที่มีความสำเร็จและความสำคัญต่อมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง แต่นี่เป็นเพียงเรื่องราวของความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตของอาจารย์มัชฌิมาเธอเป็นผู้ที่มีความสำเร็จและความสำคัญต่อมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงแต่เธอก็มีความคิดเห็นและความคาดหวังของตัวเองที่เธออาจจะไม่ได้คาดคิดว่าจะมาถึงตำแหน่งนี้ซึ่งเป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจและน่าพูดคุยกันอีกด้วย คุณคิดยังไงกับเรื่องราวของอาจารย์มัชฌิมาคุณคิดว่ามันสนุกหรือไม่คุณมีความคิดเห็นอะไรต่อเรื่องราวของเธอขอให้คุณพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ